นาซาเผย ภาพขยายหุบผาชันบนดาวอังคารที่ยาวกว่า 4,000 กิโลเมตร ชี้มีขนาดใหญ่และลึกที่สุดในระบบสุริยะของเรา สำนักข่าว BBC ได้รายงานว่า นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแอริโซนาของสหรัฐอเมริกา ได้เผยภาพถ่ายระยะใกล้ที่บันทึกได้ล่าสุดของหุบผาวัลเล่มาริเนลิสบนดาวอังคาร ซึ่งหุบผาแห่งนี้มีความยาวกว่า 4,000 กิโลเมตร จัดเป็นหุบผาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา ภาพความละเอียดสูงดังกล่าว มาจากกล้องเฮลิสที่ติดตั้งอยู่บนดาวเทียมโคจรสำรวจดาวอังคาร MRO ขององค์การนาซาโดยแสดงให้เห็นสภาพภูมิประเทศบริเวณต่างๆของหุบผาได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการวิเคราะห์เพื่อสืบหาความเป็นไปเป็นมาในอดีตของดาวเคราะห์สีแดงแห่งนี้ โดยหุบผาวัลเล่มารินาลิสนี้ตั้งอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรของดาวอังคาร มีความยาวถึง 1 ใน 4 ของเส้นรอบวงของดาวอังคาร และมีความยาวเกือบ 10 เท่าของแกรนด์แคนยอน ทั้งยังลึกกว่า 3 เท่ากำเนิดของมันยังคงเป็นปริศนา เนื่องจากสภาพแห้งแล้งของดาวอังคาร ไม่น่าจะมีน้ำมากพอที่จะรวมตัวกัน กลายเป็นสายธารใหญ่ กัดเซาะหุบเขาเป็นเวลานานนับหลายล้านปี จนเป็นโกดขนาดมหึมาขึ้นได้อย่างเช่นบนโลก อย่างไรก็ตาม นักวิจัยก่อนหน้านี้ขององค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA พบหลักฐานว่าร่องรอยบางส่วนของหุบผาอาจเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำไหลเมื่อหลายล้านปีก่อนได้ แม้จะยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของต้นกำเนิดของหุบผาแห่งนี้ แต่นักวิทยาศาสตร์ของ ESA ได้สันนิษฐานว่ารอยแยกของหุบผาส่วนใหญ่น่าจะเกิดขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้ว หลังการระเบิดของภูเขาไฟในบริเวณใกล้เคียงที่เรียกว่า Transit Regions ซึ่งมีภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะนั่นก็คือโอลิมปัสมอนส์รวมอยู่ด้วย โดยแรงดันของแมกมาใต้ภูเขาไฟยักษ์เหล่านี้ อาจทำให้เปลือกโลกของดาวอังคาร ยืดขยายและเกิดการฉีกขาด ในที่สุดก็พังทลายลง เป็นหุบผาลึกชันอย่างที่เห็นในปัจจุบัน นอกจากนี้การไหลของกระแสแมกมาและเหตุดินถล่มที่น่าจะเกิดขึ้นตลอดช่วงหลายล้านปีต่อมา อาจยิ่งกัดเซาะให้หุบผาขยายตัวกว้างมากขึ้น และลึกมากกว่าเดิมได้อีกด้วย อย่าลืมที่จะกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ